So cool is obviously you have a single with Lisa and Doja. What were rehearsals like for this performance?
พาทุกคนนะคะวับไปส่งเรื่องราวเกี่ยวกับงานออสการ์กันค่ะ เป็นสัมภาษณ์ของเรค่ะนักข่าวบอกว่าเรคุณมีซิงเกิลกับลิซ่าและโดจาการซ้อมสำหรับการแสดงครั้งนี้เป็นยังไงบ้าง เรก็บอกว่าฉันรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ฉันคิดว่าพวกเรามีเคมีที่ยอดเยี่ยมร่วมกัน แล้วก็ฉันรักผู้หญิงเหล่านั้นมาก พวกเธอใจดีและก็ทำงานหนักมากค่ะ เป็นแรงบันดาลใจให้ฉันด้วยค่ะ
I was so electric.
Yeah.
We have such a beautiful chemistry together, I think, and I just
ล่าสุดค่ะไม่ใช่แค่คนไทยนะคะที่ปลื้มมากๆเลยที่น้องลิซ่านั้นได้ไปงานรับรางวัลออสการ์ล่าสุดค่ะคุณมาร์กงดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดเดินพรมแดงให้กับน้องลิซ่าหลายคนในจีนและก็อินเดียเนี่ยเขาล้วนต่างภาคภูมิใจเหมือนได้ไปงานออสการ์พร้อมกับน้องลิซ่าเลยค่ะคือฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ว่าแม่ๆเขาแปลมาน่ะนะก็คือเขาบอกว่าลิซ่าออสการ์ดีไซเนอร์เพื่อนที่ฉันภูมิใจที่สุดภูมิใจในตัว you ลิซ่าเรารักเธอนะออสการ์ช่างน่าเหลือเชื่อประมาณนี้นะคะ
是谁设计的礼服要被 Lisa 穿去今年奥斯卡啦？ Yes, yes, yes！这次 Lisa 的奥斯卡红毯造型是一位中国设计师，他就是我大学最好的朋友 Margot。设计师这次亲自来 LA 给LALISA送衣服，总共准备了2套。当时他把那套退回来的时候，我们就已经开始想象他上身另外一套的画面了，还很幸福的闻到了香香 Lisa 的味道。
Oh my god！真的
是吧？
啊！
然后蔡依林也很像，蕾哈娜也很像。至于有些臭的我就不说了。
看到 Lisa 穿上我们中国设计师的品牌，走上奥斯卡的红毯，真的太感动了。龚子明，你就是我们姐妹之光，华人设计师之光，为我的宝贝狠狠骄傲。也希望中国的设计师们都走向更大的舞台，有梦想谁都了不起哦。
拜拜，真记得跟我说一声。
小红书。